ความอดทนมันสร้างคนมาเยอะนะครับในส่วนตัวผมนะเดี๋ยววันดีๆมันก็เกิดขึ้นกับตัวเราครับ
ไม่เคยเล่นที่มีคนดูหมื่นคนเล่นแต่คนดู300-400 คน500 คนสมัยก่อนแต่เราก็เลยรู้สึกว่าเรายังทันมองภาพเป็นอย่างนั้น
ครั้งแรกที่ผมได้เจอพี่เขาคือ ตอนผมอยู่อัสสัมชัญศรีราชาครับผมตอนนั้นเล่นฟุตบอลปามังกรลีกครับผมได้สัมผัสเจอพี่เขาเรื่อง เล่นบอลด้วยกันครับเล่นบอลเจอกันนะครับพี่เขาเล่นกทมผมเล่นทีม ชลบุรีสันนิบาต ครับผมและได้เพย์ออฟกันนะครับว่าของพี่เทิดเขาน่าจะเป็นทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะตกชั้น เขาจะตกชั้นผมจะขึ้นนะครับเพย์ออฟว่าใครจะได้อยู่ลีกสูง ใช่ไหมพี่ต่อไป
ใช่ครับ
นะครับก็ได้เจอเขาครับผมแล้วก็ได้เล่นแล้วเห็นพี่เขาเล่นครับผมเพราะผมได้เล่นตำแหน่งใกล้เคียงเขาด้วยครับเจอกันครับ
ถ้าถามว่ารู้จักโม จริงๆเคยเห็นเพราะเมื่อก่อนว่าชลบุรีสันนิบาตเนี่ยเขาใช้เด็กอัสสัมศรีราชาเล่นจะเป็นเยาวชนไทย16 ปี รุ่นนั้นที่จะมาทั้งทีมเลยก็จะเห็นอะไรอย่างเงี้ยเห็นหลายๆคนเราก็พอรู้จักเช้าน้องเขาเล่นบอลนักเรียนมาครับแต่ถ้ามารู้จักสัมผัสจริงๆก็เป็นน่าจะเป็นตอนเทโร ตอนที่เราเล่น BC เทโรศาสนาด้วยกันโอ้เกือบ20 กว่าปี พี่เอาตรงๆพี่ก็เป็นคนสนุกอยู่แล้วนะครับก็ไปเจอน้องก็อำกันมันก็มีรุ่นพี่สมัยก่อนจะมีพี่โย่งพี่โอ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอโมเราก็อำเล่นกันเราอะไรเงี้ยเราเป็นคนสนุกน้องมันก็สนุกอะไรอย่างนี้ครับ
หลังจากเจอวันนั้นแล้วครับผมก็มาเจอกันที่ ผมมีภาพนะภาพที่ไล่เขาอยู่ตอนนั้นเขาโอ้เขาหล่อมีผมเยอะมากนะครับแล้วผมอยู่ข้างๆเขา มีผมอยู่ข้างๆเขาผมนะครับผมนี่ <laughs> ไม่ใช่ผมนะครับตอนนั้นผมเขาเต็มไปหมดแล้วครับแต่แล้วก็มีผมอยู่ข้างๆด้วยครับผม <laughs> นั่นแหละครับแล้วทีนี้ผมวิ่งไล่เขาครับผมก็เห็นพี่เขามีความสามารถดีหลังจากนั้นเราไม่ได้มาเจอกันที่ BC เทโรครับพี่เขาเข้ามาเล่นครับแล้ว เหมือนเป็นไอดอลผม พูดจริงๆไม่ได้มายกยอปอปั้นเขาครับคือเขามีความสามารถและเก่งครับก็มีหลายๆคนที่อยากเลียนแบบเขาไม่ได้คิดว่าจะไม่ได้เจอกันอีกครับผมที่จะมาเล่นด้วยกันครับก็ได้ยินข่าวว่าพี่เขาจะมาที่ชลบุรีผมก็เฉยๆนะครับนิ่งๆนิ่งๆเพราะว่าก็ดีใจอยู่แล้วแต่ไม่ได้ชวนไม่ได้อะไรเขาเพราะว่าเขาคุยกับผู้ใหญ่อยู่ น่าจะคุยหลายทีมอะครับหลายๆทีมก็น่าจะให้เยอะใช่ไหมครับพี่ <laughs> แต่ก็พี่เขาเลือก ก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรอย่างไรนะครับก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่เขาอีกที่ชลบุรีครับผม ตอนแรกก็ ไม่รู้แหละครับไม่รู้ว่าตัวเองยิงครบ100 ลูกครับผมก็ได้คุณทิติกรกับคุณพี่อ๋อครับคมกิจนภาลัยที่เขาเก็บข้อมูลไว้แล้วเขาก็ได้บอกได้อะไรก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับแล้วรู้สึกดีใจตื้นตันว่าเอ้ยเป็นเราเหรอ เราเล่นมาโดยไม่ได้คิดนับประตูเลยครับทำอย่างไรก็ได้ครับทำยังไงก็ได้ให้ทีมชนะครับและทำยังไงให้ทีมประสบความสำเร็จยิงประตูให้ได้แค่นั้นไม่ได้นับไม่ได้เก็บสถิติตัวเองไว้ครับผมก็รู้สึกดีใจครับ ผมเติบโตมาจากเด็กบ้านๆเด็กบ้านนอกผมทำงานให้หนักดีกว่าครับทำงานเดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็ตามมาเองครับในสิ่งตรงนี้ผมโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ผมก็ได้สอนเด็กๆที่ผมได้ผ่านตัวเองมานะผมบอกว่าทำงานให้หนักนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็ตามมาทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวเราครับผมไอ้สิ่งตรงนี้มันอยู่ในจิตสำนึกของแต่ละคนมากกว่าครับครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะคิดว่า ทำงานให้หนักครับเดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็ตามมาความอดทนมันสร้างคนมาเยอะนะครับในส่วนตัวผมนะครับผมเดี๋ยววันดีๆมันก็เกิดขึ้นกับตัวเราครับ
ถ้าถามพี่อ่ะพี่จริงๆก็คือตอนที่เราไปเล่น BC เพราะว่าพี่ก็ยอมรับว่าตอนนั้นเราก็เล่นจริงๆเราก็ได้รางวัลมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือก็ยอมรับว่าเรามาเล่นชลบุรีก็ช่วง ในการเรียนรู้มีประสบการณ์ปลายๆแล้วเราก็พยายามมาเล่นนะครับจากเล่นอาชีพมาก็มาเล่นที่เมืองไทยได้รู้สึกว่ายังทันที่ได้เล่นฟุตบอลอาชีพจริงๆที่มันรู้สึกว่า มันมีเคยเล่นไม่เคยเล่นที่มีคนดูหมื่นคนเล่นแต่คนดู300-400 คน500 คนสมัยก่อนแต่เราก็เลยรู้สึกว่าเรายังทัน มองภาพเป็นอย่างนั้น
ส่วนตัวผมก็อยู่ที่ BEC ก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของแชมป์ลีกที่ระดับสูงเลยแต่ช่วงนั้นมันยังไม่ใช่ลีกอาชีพเท่าไหร่นะครับผม ส่วนในความภาคภูมิใจแล้วก็ คิดว่าตัวเองพีคก็คงเป็นที่ชลบุรีครับผมครับในตรงนี้เหมือนเติบโตนะครับ grow together เหมือนกันนะครับ grow มาด้วยกันโตมาด้วยกันแล้วก็สร้างทีมมาด้วยกันด้วยผลงานของทีมจาก Academy นะครับและส่วนตัวเลยก็คือในเรื่องของ ด้วยฟอร์มการเล่นนะครับที่คงเส้นคงวามากกว่าและได้ลงต่อเนื่องเลยครับผมเหมือนเป็นผู้นำของน้องๆด้วยแล้วก็ได้เล่น คู่กับ ตำนานแล้วก็ไอดอลของผมนะครับคือณตอนนี้ก็ยังเล่นด้วยกันครับโคตรสนุกเลยเรื่องจริงครับผมเวลาผมมีพี่เขาอยู่ในสนามแล้วผมมั่นใจมากครับ ว่าทีมเนี่ยมันจะดีแน่นอนครับผม พี่เขาอาจจะมีน้อยหรือไม่มีเลยเขาไม่ค่อยมีผมในความทรงจำเท่าไหร่ ที่ดูแต่สำหรับผมแล้ว ทุกๆหลายๆเกมนะเวลาผมเล่น ผมรู้สึกว่า ผมประทับใจเพราะว่า มันด้วยไอดอลผมด้วยครับครับด้วยเขาเป็นไอดอลครับครับ
ได้บอลเยอะเขาได้บอลเยอะครับ
ครับมันมีความสุข
<laughs> เขาได้บอลเยอะ
<laughs> ใช่ใช่ เขาเป็นไอดอลบอกตรงเขาเป็นไอดอลเขา ผมเห็นเขาเล่นแล้วผมอยากเล่นเหมือนเขานะครับและอยากเล่นกับเขาแค่นั้นแล้วก็แล้วสิ่งสำคัญเลยผมเวลาเป็นนักบอลอยากเล่นบอล ผมได้บอลจากเขาเยอะมาก
ถ้าถามพี่มันทุกแมตช์ความทรงจำเวลาพี่มาเล่นชลบุรีทุกแมตช์แหละเวลาพี่ลงมาเล่นพี่มีความทรงจำที่มันดี แม้กระทั่งแพ้มันก็ดี นะครับเราจะบอกว่าแพ้แล้วมันความทรงจำไม่ดีคือบางคนบอกไม่อยากจำแต่จริงๆว่าคำว่าแพ้เราก็ พัฒนาเพื่อเรียนรู้นะครับหลายๆแมตช์ ความทรงจำที่ดีแม้กระทั่งไป AFC ครับอะไปที่จอร์แดนเนี่ยโอ้ รู้ถ้าเล่าความว่าน่าจะไปประมาณ 13-14 คนเอง ถ้าพี่จำไม่ผิดเจออัลชอต้าแมตช์แรกแพ้เขาด้วย
เจ็บ มีเจ็บด้วยไหม
มีเจ็บด้วยเหลือ 12 คน
เจ็บ
13 คนอ่ะ พี่ก็ไม่สมบูรณ์รู้สึกไปตัด ตาปลา
ครับคนสะอาดเขาเป็นกันครับ
<laughs> ก็ไปตัดตาปลาแล้วแต่ว่าวันนั้นก็ต้องเล่นวันนั้นก็พี่เฮงวิยาไปดันไปชนะ
พี่เอง ไม่ใช่ดันนะมันชนะสิ
4 ชนะเลยอ่ะ 4-2 กลับเข้ามาสู่รอบรองอ่ะ
ครับ
มันก็ทำให้เป็นเกียรติประวัติของสโมสรด้วยที่สโมสรเข้า
ใช่
AFC ครับในรอบรอง
ลูกที่พี่ยิง ปี 2007 ที่สนามหน้าศาลครับยิงแล้วทีมชนะ แล้วมันได้แชมป์ THAI LEAGUE ลูกนั้น มันจะสวยหรือไม่สวยแต่พี่คิดว่ามันเป็นสำคัญมากเราชนะ 3-2 ครับชนะธนาคารกรุงไทยเกมนั้นเป็นเกมที่คุณภาพมากๆครับคนนะครับผมเนี่ยเอาบอกตรง ผมใฝ่ฝันจริงๆคือตอนเป็นเด็กอ่ะ บ้านผมทีวียังไม่มี บ้านข้างๆเขาเปิดทีวีทีมชาติไทยเตะ แล้วก็มีบอลถ้วยต่างๆเตะมีพี่ตุ๊กปีพงษ์ผิวอ่อนประทีปปานขาวชลอหงส์จรครับ ทีมทหารอากาศนะพี่ประมาณนั้นครับผมอยากเล่นออกทีวีให้ญาติๆดู ตอนนั้นแล้วทีนี้แล้วอยากให้คนดูเยอะๆ เหมือนในทีวีที่เขาเปิด แล้วมันมา บอล THAI LEAGUE ปี 2007 สนามหน้าศาลคนชลบุรีเต็มเลยครับเต็มไม่พอล้นเลยครับ แมตช์นั้นแมตช์สำคัญมากครับชนะจะได้แชมป์ทันทีแมตช์รองสุดท้ายครับผม เราชนะครับเรานำ 2-0 นะครับผมนะครับแล้วมาโดนตีเสมอ 2-2 ครับ แล้ว ลูกสุดท้ายครับ ผมยิงครับลูกฟรีคิกครับ ผมวิ่งไปสกิดเข้าครับชนะ 3-2 คนเฮเต็มไปหมดนะครับเราได้แชมป์ทันทีนะครับตอนนั้นเป็นแชมป์แรกด้วยครับก็เลยรู้สึกดีใจและภูมิใจในลูกนี้มากครับที่เล่นที่ยิงมา
เลยคือเราก็ไม่อยากคุยเพราะว่าเราก็ยิงเยอะ เอาจริงๆเพราะว่าเวลาเล่นด้วยเราเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างเงี้ยเราก็
นี่ขนาดไม่คุยนะ ก็ยิงเยอะ ยิงเปล่าฟรีคิกไง
สอดเข้าไปยิงอะไร โอ้มันเยอะฟรีคิกมันเยอะมากยิงมันจำไม่แม่นอ่ะมันจำไม่หมด
ยิงออกอะนะ <laughs> ยิงเข้าเปล่า
โอ้เข้าตลอด
เฮ้ยแต่เขายิงฟรีคิก
ยิงคือถ้าถาม
ออกแม่งเยอะกว่าเข้าอีก
<laughs> คือถ้าถามว่าชลบุรีพี่ทุกลูกที่ยิงเข้าอ่ะมันรู้สึกมัน
เหรอ
happy มันรู้สึกมันยิงประตูได้อ่ะ จะยิงสวย หรือบางทีแปลง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขในการที่เราสามารถมีชื่อทำประตูได้ มันทุกแบบเราก็ไม่อยากจะหยิบลูกนี้มาลูกนู้นมาลูกนี้มาทุกลูกมันมีความทรงจำหมด
แต่ผมชอบลูกที่พี่ ยิง TOT ได้
เหรอ อ๋อ
ลูกมงอ่ะ
เป็นมงยากมงตีเสมอด้วยนะครับ
<laughs> พี่เขา มงชนะเปล่า 1-0 เปล่า
เสมอ
เสมอ
1-1แล้วแมตช์ที่ทำแฮตทริกใส่บุรีรัมย์อ่ะ
อ๋อครับก็ ลูกแต่ละลูกที่ได้ทำประตูครับเกิดจากการฝึกซ้อมครับผมแน่นอนนะครับเกิดจากการฝึกซ้อม
มีอะไรบ้าง
ก็มี crossing
ไม่ใช่มีอะไรบ้างที่ยิงอะมีอะไรบ้างใช้อะไรบ้าง
attack gap มีหัวครับ
อ่า
มีเท้าขวาครับ มีเท้าซ้ายครับก็โมเมนต์นั้น ทีมบุรีรัมย์เป็นทีมที่ดีมากครับตอนนั้นนะครับตอนนั้นและตอนนี้ด้วยครับผมครับโอ้แข็งแกร่งทุกอย่างครับพวกเราไป
ต่างชาติแข็งแกร่งมาก
ด้วยการเล่นที่รัดกุมครับผม ก็ทุกคนทำได้ดีครับแต่เพื่อนๆในทีมมีความรับผิดชอบและมีวินัยในเรื่องเกมรับมากๆแล้วก็ในเรื่องของ transition ผมรู้สึกภูมิใจกับทีมมากณตอนนั้นเพราะว่าเราสามารถเก็บชัยชนะได้เป็นเกมที่มีคุณภาพมากเกมนั้น มันเป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำของผมด้วยครับผมเพราะมันยากมากครับที่จะไปเก็บแต้มมาจากบุรีรัมย์ครับผมณตอนนั้นและณตอนนี้
ถ้าถามโมเนี่ยมันเป็นคนตัวเล็ก มันเหมือนตุ๊กตาล้มลุก เข้าใจคำว่าตุ๊กตาคือสามารถปิ้นได้ตลอดเวลาเขาเล่นพี่ ดูเขาเล่นแล้วเขารู้สึกว่าเขาปิ้นได้ตลอดเขาพลิกแพลงอะไรได้ตลอดตอนที่เขาสมัยเล่นอยู่ด้วยกัน นะครับแล้วเขามีเทคนิคพลิกแพลง มีนู่นมีนี่มีตลอดแม้กระทั่งสมัยก่อนที่ฟุตบอลอาชีพมันยังไม่เกิดพี่พาไปเดินสายพี่ก็ต้องว่าโมไปเล่นหน่อยอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าน้องมันมีอะไรเรามองว่าน้องมันมีของมีว่าเทคนิคดีสามารถพลิกแพลงเอาชนะในพื้นที่แคบได้ดี
พี่เทิดก็มองอยู่ตลอดผมมองพี่เทิดเขาอยู่ตลอดนะครับในเรื่องของตั้งแต่อยู่อัสสัมแล้วนะครับ ตอนนั้นเขาเล่นอยู่หลักทรัพย์ เขาไปเล่นก็เป็นคนตัวเล็กนะครับที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีไหวพริบนะครับทุกๆด้านครับผมก็ทำให้เรา เอามาเป็นแบบอย่างในการเล่น เราจะเล่นอย่างไรตัวเล็กเราจะเล่นแบบไหน เราจะครองบอลนานไหมเราจะเลี้ยงตอนไหนเราจะส่งตอนไหนนะครับทุกๆอย่างที่พี่เขามีเนี่ยครับเป็นคุณสมบัติของผู้เล่น ที่ชาญฉลาด ฉลาดเล่นนะครับฉลาดเล่นมากๆแล้วพอมาเล่นด้วยกันแล้ว ไม่ต้องมองครับ แค่นั้นเองไม่ต้องมองคือรู้ว่าจะ ไปรับบอลตอนไหนจะเล่นอย่างไรกับเขานะครับผม